สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชในช่องนุชรถมือสองกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชมีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็นตัว Camry นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ Extremo ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ สองแสน กิโลเท่านั้นเลยสำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะ หรือว่ารีบติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะถ้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบโทรมาด่วนๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สภาพสวยงามมากๆเลยการันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานไม่มีกอแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆรอบคันเลยนะอ่ะเราดูในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะ คันนี้นะคะตัวไฟหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวในส่วนขอบไฟนะคะ จะได้เป็นใสๆกริ้งแบบนี้ไม่มีร่องรอยการแตกร้าวใดทั้งสิ้นเลยนะคะ ถัดลงมาได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ พร้อมสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ให้ด้วยมาจากเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับตัวนะคะ เอ่อมาในส่วนของกระจังหน้านะคะ มาได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้ให้สามชั้นนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านไฟด้านข้างนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ในไฟหลอดแก้วกลมๆนะ ใส่กิ้งแบบนี้ให้เห็นสภาพเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ คันนี้นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ถัดมาตัวแม็ทตัวนี้นะคะ จะได้เป็นแม็ทเดิมจากโรงงานนะคะ แม็ทขอบ สิบหก นะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ให้มาพร้อมซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ สองหนึ่ง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ยางปี สองพันสิบแปด นะสำหรับลูกค้าที่ซีเรียสเรื่องดอกดอกยางนะคะ เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้เลยนะคะ และถัดมานะคะในส่วนของข้างกระจกนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับสีรถ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านข้างมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันอย่างที่แจ้งเลย เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะคะ มาในส่วนของที่เปิดประตูนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ให้เช่นเดียวกัน และถัดมาด้านหลังเลยนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ การันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย ใครสนใจโทรมาหานุชด่วนๆตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ได้เป็นไฟสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟนะคะไม่มีรอยแตกร้าวเลย มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างและสำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะ นี่มีแถมให้ด้วยนะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้เลยนะคะ ได้กรุงเอ่อป้ายทะเบียนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้เนาะ อ่ะสวยเดิมแท้เลยนะคะ จากโรงงาน มากันต่อเลยค่ะ มาในส่วนของตัวเอ่อตัวแม็กนะคะ จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ทั้งสี่ล้อเลย และก็ได้ยางปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ เดี๋ยวนุชทำการเปลี่ยนให้นะคะ ได้เป็นดอกเอ่อได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของคอนโซลด้านข้าง เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ รอยสภาพนะคะเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดขาดใดทั้งสิ้นนะคะ สวยๆมีไม้นะคะ ตัดขอบตรงนี้ให้ด้วยเล็กน้อยอ่ะและถัดมานะคะ โครงสร้างตัวน็อตเดิมน็อตแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพเดิมเนาะอ่ะและที่ถัดมาเลยคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีดำจากโรงงานนะคะ ภายในรถถือว่าสวยงามมากๆ ได้รถปีต่ำแต่ว่ารถสภาพเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มียำมาแน่นอนการันตีเรื่องของโครงสร้างเดิมนะคะ จากโรงงานเลย และถัดมานะคะคันนี้เป็นตัวนะโครงสร้างนะคะ เป็นตัวโครงสร้างเดิมๆนะจากโรงงานนะคะ ทั้งหมดเลยนะคันนี้นะคะก็จะมีความพิเศษนะมีตัวไม้นะคะ ติดแขนให้เพื่อความแบบดูโฉบเฉี่ยวหรือว่าดูแบบมีสไตล์ขึ้นมาเนาะสำหรับรถตัวแคมรี่นะคะ อย่างที่แจ้งเลยว่าเป็นรถระดับผู้บริหารนะคะ ก็ค่อนข้างออกดีไซน์ออกมาแบบสปอร์ตแล้วก็สวยหรูนั่นเองนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะ อย่างที่แจ้งเลยลูกค้าสวยๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้ให้เห็นเลยมาในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะ ให้เห็นเลยนี่ได้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดทั้งสิ้นนะคะ มาพร้อมตัวเอ่อตัวนี้นะคะ จะมีเป็นไม้ตัดแบบนี้ให้นะ สวยๆ และถัดลงมาตัวเก๊ะนะคะ มีสำเนารถ มีเอกสารต่างๆนะคะ ให้เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยๆ นี่ และก็คอนโซลด้านข้างนะคะ นี่เป็นไม้นะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ให้สวยๆ เช่นเดียวกันเนาะสนใจนะรีบติดต่อสอบถามมาได้เลย ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง หนูเพชรยนต์นั่นเองนะคะ สภาพรถค่อนข้างน่าใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด แต่สภาพรถนะคะ เทียบเท่าปีสูงได้เลย ได้เป็นตัวท็อปราคาถูกๆ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้อ่าสนใจรีบโทรมาด่วนๆเลยนะคะ คันนี้มีอยู่คันสุดท้ายเลยนะ จะบอกว่า Camry นะคะ ปีต่ำๆของทางเพชรยนต์เราไม่ค่อยจะรับเข้ามาเนาะ นานๆทีจะมีหลุดเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ก็อีกอันนึงเลยที่หนูอยากแนะนำให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะ ระดับผู้บริหารนะไปใช้งานนะคะ ขับคันนี้ก็โอเคเลยสวยหรูอ่ะ มากันต่อในส่วนของตัวน็อตนะคะ ด้านข้างได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้นะคะจากโรงงานนะสวยๆแบบนี้สติกเกอร์นะคะให้มีจากโรงงานให้สวยๆแบบนี้เลย และก็ตัว สัญลักษณ์ Camry ข้างล่างตรงนี้มีให้ด้วยนะคะน็อตนะคะตัวเดิมแท้จากโรงงานคอนโซลข้างประตูก็เดิมแท้จากโรงงานนะคะ และก็ภายในตัวรถนะคะมากันต่อนะอ่ะเดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของ ด้านใน สำหรับสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะบอกเลยว่าตัวนี้ดูหรูหรามากนะพวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบ multi multifunction ให้นะคะได้มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงแบบนี้ให้ด้วยนะแล้วก็หน้าหน้าจอนะคะตัวนี้ก็ถือว่า นี่นะหน้าจอด้านหน้าตัวรถนะคะสภาพใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะจากโรงงานนั่นเองเนาะสวยเดิมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอย่างที่แจ้งเลยจะได้เป็นตัวนะคะหน้าจอแบบสัมผัสให้นะสามารถใช้งานสัมผัสมือได้หมดเลยนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงตรงนี้ลดเสียงตรงนี้ได้ใช้งานได้เช่นเดียวกันแอร์นะคะเป็นแบบออโต้นะคะแบบหมุนเนาะก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ถัดลงมานะคะตัวนี้จะได้เป็นคอนโซลด้านข้าง ด้านข้างเป็นเอ่อ ไม้นะคะตัวนี้จะได้เป็นไม้ด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บแก้วนะคะได้สองใบนะคะแล้วก็ตรงนี้เก็บข้าวของนะคะแล้วก็เสียบตัวชาร์จแบต ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะสวยงามมากจริงๆนะคะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะแต่สภาพรถสวยงามมากๆได้นะคะตัวนี้ได้เป็นออปชั่นภายในสวยงามบอดี้เดิมๆนะคะคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังตรงนี้เอ่อตัวเจ้าของเดิมนะคะใจดีติดมาให้ด้วยเนาะแล้วก็ตัวบานกันแดดตรงนี้นะคะก็ ใช้งานได้แบบดีเลยนะคะไม่มีการแบบร่องรอยการ ขีดขูดใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ อ่ะเราไปกันต่อเลยนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะบอกเลยว่าภายในตัวรถกว้างขวางมากนั่งได้แบบสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะลูกค้า อ่ะมากันต่อในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำอย่างที่แจ้งเลยสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้นั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะไม่แออัดแน่นอนนะไม่พอเพียงเท่านั้นตัวนี้ได้แอร์ด้านหลังด้วยนะโอ้โหดีงามมากเลยนะคะสนใจก็รีบโทรมาด่วนๆเลยเนาะ นี่นะคะ สภาพสวยนะคะคันนี้การันตีในเรื่องของโครงสร้างเดิมนะคะจากโรงงานเลยอย่างที่แจ้งนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้านหน้าไฟฟ้าด้วยนะคันนี้อ่ะแล้วก็ถัดมาด้านหลังกันต่อ นะคะ อ่ามากันต่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพามามาดูด้านหลังกันนะคะว่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยมันกว้างมากไหมเดี๋ยวนุชพาดูเลย อ่ะ เปิดอีกทีหนึ่งขออภัยทีค่ะ อ่ะมา นี่สำหรับตัวด้านหลังนะนุชให้เห็นเลยว่า กว้างขวางมากลูกค้าสามารถเก็บข้าวของได้สี่กระเป๋าเดินทางได้สี่ห้าใบของได้จุกๆเลยนะคันนี้ถือว่าไม่เล็กนะแล้วก็จะมีช่องตรงนี้ให้เก็บของด้วยเนาะ เนี่ย นะคะตัวนี้โอ้โห แคมรี่นะคะได้เป็นรถระดับผู้บริหารไปขับในราคา สามแสน นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าขาไม่ซื้อไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ด้านล่างยางอะไหล่นะคะตัวนี้ครบเลยเดี๋ยวแม่ลงแม่แรงเดี๋ยวนุชหามาใส่ให้ครบเลยลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปหาเองนะคะ ทุกอย่างคือสวยๆอ่ะ ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจโทรมาหานุชตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นะคะของทางพยนต์เรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ